นายสมชายบรรณกิจเกษตรกรชาวบ้านหนองอีตื้อตำบลศรีสุขอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามกำลังนำผู้สื่อข่าวชมการทำน้ำหมักชีวภาพจากกระดองปูนาและส่วนต่างๆหรือว่ากากของปูนาที่เหลือจากการแปรรูปทำมันปูนาโดยนายสมชายบรรณกิจได้กล่าวว่าครอบครัวของตนนั้นเลี้ยงปูนาในนาข้าวไว้เป็นจำนวนมากและได้นำมาแปรรูปเป็นมันปูนาและก็แปรรูปเป็นอาหารต่างๆซึ่งกระดองปูนาและก็กากปูนาที่เหลือจากการแปรรูปก็ไม่ได้นำไปทิ้งโดยได้นำมาใช้ประโยชน์ทำเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพเพื่อใช้ในการเกษตรโดยนำไปรดพืชผักสวนครัวที่ปลูกไว้ปรากฏว่าพืชผักสวนครัวต่างๆล้วนเจริญงอกงามให้ผลผลิตที่ดีมากโดยขั้นตอนของการทำก็คล้ายกับการทำน้ำหมักชีวภาพทั่วไปโดยผสมกับกากน้ำตาลน้ำเปล่าและก็หัวเสือจุลินทรีย์หรือว่า อี เอ็ม ในอัตราส่วนตามที่กำหนดส่วนการนำไปใช้ก็นำไปผสมน้ำเปล่าและก็รดต้นพืชที่ปลูกไว้ซึ่งพืชก็สามารถเจริญงอกงามได้ดีมากครับ
ครับครับเป็นที่ไหนกระดองปูนี่ไอ้เป็นไหนคือได้เฮ็ดน้ำหมักกระดองปูครับตา
คิดที่แล้วว่าที่แรกผมเอามาตาก ตากไปแล้วไปบดก็ยากผู้บด มาเนี่ยให้เขาบดช่วงนั้นแล้วมาแล้วผมเอามาตากเอาตัวนี้ผมเลยเอามาแช่หมัก แล้วเอากล่องนั้นนะมันเป็นรสผัก หนึ่งผมจะเอา
อืม
สารของไอ้ ของของรัฐเขามันยังนะลืมลืมชื่อ
อืม
แล้วก็ กากน้ำตาลผมมาผสม
เอามาผสม
ครับ
อ
กวนืกวนแล้วผมก็ตักใส่
ม เฮ็ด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 มาโดนและบ่ไอ้ไอ้น้ำหมักไอ้กระดองปูนี่ครับ
ทำนี่
หรือว่าเพิ่งเฮ็ด
โอ้ยเฮ็ดมาหลายปีแล้วครับ
เคยเคยเฮ็ด เฮ็ดมาหลายปีแล้ว
ครับอันเฮาเฮาปลูกผักบางอย่างเฮาเฮ็ดใส่ตัวนี้เลย
อืมมันเอาใส่ข้าวน้ำติ
กากมันเหลือ ครับกากมันเหลือเฮาเอาไปลงให้หน้าเลยครับ
อ๋อ
กากมันเหลือเฮาลงให้หน้าเฮาเลย
เอาเอามาผสมผสมน้ำ
ครับ
หดหดหดผัก
ครับผม
เป็นยังไงครับ
เป็นหัวเชื้อก็ว่าได้ครับเป็นหัวเชื้อ
หมายถึงว่าพอได้พอได้พอได้พอพอแล้วได้ที่เขาแล้ว
ครับ
แล้วเราก็เขาก็มาผสมน้ำเปล่า
ครับผสมน้ำเปล่าเฮานี่แหละครับ
ก็เราเอาไปหดผัก
เอาหัวผักหัวหญ้าเฮานี่ครับบ่ต้องใส่สารเคมีมาพ่น
โอ้ย งามมากครับ
ครับเนี่ยก็กินเบิดแปลงนึงแล้วครับนี่
อ๋อ
บ่บ่มีหยังบ่มีสารเคมี
ครับครับเอาความรู้มาได้ใส่ครับความรู้มาได้ใส่
ห้องห้องลูกคิดห้องเจ้าของเองครับ
เพราะว่าเจ้าของเลี้ยงปูไว้หลาย
ครับเดี๋ยวเถียงเรื่องปูขั้นเดี๋ยวกากไปถิ่มเอาเอาดองไปถิ่มผมเสียดาย
อืม
เขาก็ว่ากากปูอะไรปูไปถ้ำอันที่เขาโฆษณาขายอยู่เขาก็ว่ามีส่วนส่วนรวมมันมีกากปูมีดองปูมีกากกุ้งหยังเขาว่าไป
มันนี่ประโยชน์
ครับผมเลยเอาตัวนี้มาเฮ็ด
ลองมาเฮ็ด
ครับ
อืม
กากเขาบดดีหลีเฮ็ดว่าท่านผม
เออเห็น
ขอดแค่ผ่าแหล่ไปว่างลงสาให้ปลากิน
เห็นเขาเฮ็ดน้ำมักหัวปลาน้ำยังเอาลองเบิ่งน้ำมักไอ้ไอ้กระดองปูเบิ่งกันนะว่าติ
ครับ ครับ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 
มันสิเป็นจังไดโดนปานใดมันจังสิละลายมันจังสิเป็นมันจังสิเป็นน้ำให้เฮาเป็นหัวเชื้อ
ครับ โยนี้ผมเกินบ่เกินอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ครับใส่ได้
เริ่มเริ่มเริ่มจากเริ่มจากเฮ็ดแม่ตาเริ่มจากเฮ็ดเนี่ยมันมันใช้เวลาโดนปานใดมันมันจังสิเอาไปใส่
ประมาณสองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์นึงติ
ครับ สองอาทิตย์นี่มันจีเน่าละลายเลยครับผมจะกรองแต่น้ำมันใส่บัวแล้วก็ใส่น้ำหดไปเลย
อ๋อละลาย อื
ต้นตัวนี้
ม ครับบ่ได้ถิ่มจักอัน
บ่ครับบ่ครับบ่ครับ
เลี้ยงปูนี่อ๋อครับ
บ่ได้หินจักอย่าง กากปูนี่ตัวมันดีหรือตัวดองนี่
ครับครับ
เป็นน้ำมันมาแล้วติดติดบนเปลือยกันแม่นมาแล้วครับ
ครับ
ตัวนี้ดีมากๆ แต่ว่าเขาผสมที่แรกมันจะออกกิน
ครับ
เพราะเขาบ่ได้เอายาหยังมาปาดมัน
ครับ
กินแล้วจะพักมันก็หายไป
ครับ
เขาเอาน้ำใสของมันละกอง
ครับ
กองมันลดลดลดผักใส่ใส่ใส่น้ำบัวเขานี่หดไปเลย
ครับ ครับ เอาใช้แปลงหน้าน้ำแม่นบ่
อาทิตย์หนึ่งนี่เขียวปือเลยครับ
เอาใช้แปลงหน้าน้ำบ่
แปลงหน้าก็ใส่ครับ กากมันขี้เลี้ยเขาก็ไปลงแปลงหน้าเขาคันไปลงหมองใดนี่คันช่วงว่าฟ้าไม้ผมในมากกบเกียดห้อง
อ๋อ อ๋อ
มันจิมาไข่อยู่วางอันอันปุ๋ยตัวนี้เขา
อ๋อครับ
เออลูกกบลูกเกียดที่มาไข่อยู่หมอง
ครับ ครับครับ
ขี่กระเดียนก็มี
ครับ อื
ตัวนี้เกิดครับ เพราะหน้าผมนี่เอาตรงนี้เป็นหลักแม้นจะได้เขาน้อยเขาหลายก็ตาม
มครับ ครับ
เพราะตัวนี้เป็นหลัก
อืม ครับ
ในหน่อยก็ยาเพราะหยังเฮาบ่ได้ใส่ถั่วนะบ่คือปุ๋ยหวานเด้
อืม
มันปีนี้จะได้จักไรหนึ่งเด้สี่งานสองงานทำมันก็ว่าไป ยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
อืม ผักก็งาม อ๋อครับ
ตัวนี้เฮาเฮ็ดกิน
ครับ
บ่ได้เฮ็ดไอ้ อย่างอื่น
ครับ
ครับ
อ่า ขอบคุณหลายๆครับตาครับ
ตัวนี้เฮ็ดกินครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ